สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หมอปลายภาษาไทยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็เจอกันอย่างเนี้ยคือผิวพรรณหลังจากที่ปลุกเสกวันที่
ค่ะ อืม
สิบสอง ที่ผ่านมา
อ่า
ผมก็ได้รับสบู่ทั้งณกายาและก็ณจรัสทำให้ผิวพรรณมันเนียนเพราะว่าบางทีมันมีสิวอาจารย์
อ่า ค่ะ อืม ใช่
อายุเยอะบางทีสิวแล้วผู้ชายอ่ะชอบบีบสิว
สิวนุ่ม สิวนุ่ม
อ่าชอบบีบสิวแล้วมันเป็นแผลตัวนี้มันจะช่วยลดอาการแผลเป็นต่างๆจากการบีบสิวแล้วก็พวกไอ้รอยรูขุมขนมันกระชับขึ้น
ค่ะ ใช่ ที่สำคัญคือพี่ชาติใช้ไลลาด้วย
อ่าชัดเจน <laughs> ครีมไงอ๋องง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 มันมีเรื่องราวของครีมด้วยอ่ากลางวันกลางคืนเฮ้ยใช้ครบเซตแล้วมันรู้สึกดีนะเพราะบาง
<laughs> เออ เอ อ เออ เราไม่ต้องพูดอะไรสำหรับใครที่ติดตามหน้าปายมาตลอดเนี่ย
ใช่ อ่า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 
จะเห็น before after ว่ามันเนียนขึ้นขนาดไหน
อ่าอ่า นี่นี่แค่ไม่ไม่ได้ไม่แต่งหน้านะวันนี้
ไม่ได้ทารองพื้นนะคะ ทาแป้งอย่างเดียว
วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะบัตรเพียวๆนะ
เออ ไม่ได้เติมแป้งเติมแต่ลิปอย่างเดียว
อ่านะครับอาจจะมีความร้อนนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ผิวพรรณมันมันไม่ต้องพูดมากแต่มันเห็นเลยว่ามันใช้แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลง
ใช่ ค่ะ อืม คือรูขุมขนมันกระชับ แล้วรอยสิวมันหายเร็วขึ้น
อ่า
คือใช้ผสมผสมกันทุกสิ่งอย่างนี่แหละใช่
ชัดเจน อ่า ครับผมเพราะว่าคิดมาให้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยใจแล้วก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้
ใช่
อ่าวันนี้ประเด็นของเราครับง่ายๆเลยเผากระดาษเพื่ออะไรเผาไปแล้วคนตายได้รับจริงหรือวันเชงเม้งวันตรุษจีนเนี่ยที่เขาจะชอบไปเผากันเนี่ยได้รับจริงไหมอ่า
เออ อืม อืม อ่า คือได้รับจริง
อืมอืมอืมอันนี้ชัดเจนนะตอบเลยอ่า
นะ ได้รับจริง สังเกตแบบนี้ว่า
อืม
ประเพณีเนี้ย คนจีนทำเยอะ
อืม
แล้วดูตระกูลคนจีนดิรวยปะ
พันสองสามร้อยล้านคนเขาทำกันนะเออ
แล้วรวยปะ
รวย
อ่า เขาทำค้าขายทำไมเขาทำขึ้น
โอ้เห็นภาพเลย
แล้วดูคนไทยดิ ทำอะไรบ้างแต่ละปี
อืม อ่าอ่า อืมอืม
ไม่ทำอะไรเลย
อืม
อ่า ใส่ ใส่โกศสวยๆ ทิ้งไว้ที่วัด
อ่าฮะอ่าปีหนึ่งก็ไปอ่าอ่าอืมอืม
แล้วก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นปีนึงไปที พอลูกหลานลืมก็ลืมไปหมด
อ่าอ่า โอ้เห็นภาพเลย
ไม่มีใครเผาเงินเผาทองให้
อืม
ดูเราทำการค้าดิ
อืมอืม
ใช่ไหมคะ เราเห็นความแตกต่างระหว่างเจเนเรชันกับเจเนเรชันมันแตกต่างกันอยู่แล้วซึ่งจำนวนเงินเนี่ยค่ะของการที่เผาเนี่ยมีผลมาก
อ่าอ่าโอเค อืม ครับครับ อืมอืม อืมอืมอืม
กับข้างล่าง
อืมอืม
ข้างล่างเขาจะมีบัตรเหมือนบัตรตอกเนี่ยแต่ว่าอยู่เป็นนาฬิกาเขาจะใส่ทุกอย่างไว้ตรงนี้
อ่าอ่า ครับครับครับ อืม
ไอ้ตัวเงินตรงนี้เนี่ยถามว่ามีประโยชน์ยังไง
อืมอืม
ข้างล่างเขาไม่มีของให้ซื้อ
อืม
แต่ว่าเขาเก็บไว้ให้ในชาติหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นกรณีแบบนี้
ครับ
สังเกตไหมคนหนึ่งเลวมาก
อ่า
ชั่วมากแต่ทำไมรวยรวย
อืม อ่าเห็นภาพ
ทำไมเกิดในครอบครัวที่แบบ โอ้โห มันรวยขนาดนี้วะทำไมมันทำเลวมาก
อ่าอ่าอ่า มันมันอ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเงินสะสมจากชาติต่างๆ
โอ้เห็นภาพเลย
กับการเผาเนี่ย มันทำให้เขามาเกิดในจุติที่
อืม อืมดีอืมอืม
ที่สูงขึ้นใช่ ส่วนบางคนเนี่ย ฉันเป็นคนดี ฉันยึดมั่นในความดีแต่ไม่มีการทำพิธีกรรม
อืมอืมอืม
ไม่มีการเผา
อืม
เกิดอยู่ในครอบครัวที่ไม่มีเงิน
อืม
มันเป็นแบบนี้
ครับ ครับผม
ใช่
อา
เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องกระดาษเนี่ยมีผลมากๆ
ครับครับ ครับผม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยปายก็ก็คิดอยู่เหมือนกันเพราะท่านยมบอกว่าคงจะต้องทำใบเพื่อให้คนกรอกแล้วก็คงจะต้องเริ่มสอนให้คนไทยและคนจีนเชื้อสายไทยคนที่อยู่ที่เนี่ยค่ะได้ทำเพื่อให้บรรพบุรุษของตัวเอง
อาๆๆ ครับ อืม อืม ครับๆ อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถทำให้กับสิ่ง
อาโอเค
บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วแล้วทำให้ตัวเองได้ด้วย
อาเห็นภาพนะเออๆ อืม ๆ
ถ้าคุณเขียนอย่างถูกต้อง
อา ชัดเจน
อืม
โอเคว่ามันก็อยู่ที่เทคนิคที่จะทำและส่งถึงจริง ๆ
ถูกต้อง
อันนี้มันความสามารถของกูรูแต่ละท่านความสามารถของอาจารย์ที่บอกว่าสามารถที่จะสื่อสารว่าเผาแล้วได้รับจริง
ใช่ค่ะ อืม
มีบอกว่า
ใช่
หนึ่ง สอง สาม สเต็ปตามนาฬิกาที่เขาทำบุญ
อ่า ใช่เขาก็จะ
มันจะอื้อฮือ เห็นภาพเลยนะ
record ใส่ตรงนี้เลย
โอ้ ชัดเจนมาก
ใช่
เคลียร์
อืม
นะครับ เผาแล้วถึง
เผาแล้วถึงค่ะเพราะฉะนั้นซื้อเนี่ยแนะนำข้อซื้อให้เลือกตัวเลขเยอะๆ
อานะครับ อืม ๆ อือ ๆ ๆ
อ่าไอตัวเลขน้อยๆบางๆหมึกบางๆเนี่ยอย่าไปซื้อให้ซื้อหมึกเต็มๆ
อืม อือๆ
นะคะเขาจะนับทีละใบเหมือนกันแต่ค่าเงินมันก็แตกต่างกับบ้านเรา
ครับผม
ไอพวกเข็มทิศอย่างเงี้ยซื้อได้
อา ๆ
แต่พวกกระดาษเงินกระดาษทองที่แบบเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ทอง
อา ๆๆครับๆอืม
ทองแบบใสๆ อ่ะ พวกนั้นไม่ต้องไปซื้อต้องซื้อแบบที่มันใสๆแล้วมันวิ้งวิ้งออกมาพวกนี้ใช้ได้
อืม ชัดเจน
อืม
อ้าวอ๋อ
เออไอโฟนบ้าน
บ้าน ไอโฟนบ้านหลังใหญ่ ๆ รถเฟอร์ราร่ง Ferrari ให้คุณสิริเลยก็ได้ครับอา
เออมันได้ไหมใช่ไหมอ่ะโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ข้างล่างเผาไปเท่ากับกระดาษนะคะไม่ได้แปลงค่าเป็นเงินอ่ะ
ๆ ครับผมอืม อ้าว อาๆ ๆ ๆ <chuckles> จริงเหรอ?
บ้านก็ไม่มี <laughs> ใช่แต่ผีเขารู้สึกว่าฉันได้บ้าน
อ๋อ
แต่เขาก็ไม่ได้อะไรเขาไม่ได้สัมผัสอะไรเพราะว่าวิญญาณข้างล่างเนี่ยคือต้องถูกทำโทษ
อ๋อ ๆ ๆ อ๋อ
แค่เขารู้สึกว่าเฮ้ยหลานฉันให้
อืม ๆ
happy
คือ happy ที่แบบ เฮ้ย ทุกปี เฮ้ย มันมีอะไรมาให้ใหม่มันมีโทรศัพท์มามันมีบ้าน
อ่าแต่มันใช้ไม่ได้
มันมี Ferrari แต่ว่าใช้ไม่ได้
อ่าใช่
แต่ว่าความรู้สึกว่าดีใจ
ใช่
ที่หลานยัง ยังนึกถึง เออเห็นภาพนะ
อ่า ของที่ใช้ได้คือเงินเข็มทิศเสื้อผ้าซึ่งเข็มทิศจริงๆก็ไม่ต้องซื้อเยอะซื้อแค่แบบปึกเดียวพอ
อา ฟังว่า เงินเงินเสื้อผ้า อา
หลักๆคือซื้อเงิน
ๆ อา เงินสำคัญ
เงินสำคัญสุดใช่
โอ้ชัดเจนนะ อ่ะ เคลียร์
อืมจ้ะ
นะครับ ประเด็นนี้สั้นๆง่ายๆเลยนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากแชร์กดไลค์กดแช่ร์ไปให้คนได้รู้
อืม ใช ค่ะ
ควรที่จะหันมาดูแลบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ใช่
มันจะส่งเสริมชีวิต
อืม ของเราและลูกหลานเราและตระกูลของเราให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต
อืม ให้เรามีชีวิตที่ปังๆตลอดไป
อืม
อาย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ นี่คือช่อง YouTube หมอปลายพรายกระซิบภาษาไทยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อน สวัสดีครั
ครับ
บ